สวัสดีครับอยู่ผม BK1 นะครับผมมาอยู่กับ มอด Iron Man นะครับหรือว่า Add-on Iron Man นะครับสำหรับเกม Minecraft บนมือถือนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับมาดูพวกชุดเกราะของ Iron Man กันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็เราไปดูกันดีกว่านะครับผม let's go อ่าโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเกราะมานะครับเป็นชุดเกราะในอ่าอันนี้เป็นในอนิเมะนะครับผู้ชมนะครับเป็นในการ์ตูนนะอันนี้นะครับแต่ว่ามันแบบโมเดลสวยดีครับผมก็เลยแบบลองมาใส่ดูครับเดี๋ยวปะสวยมากนะครับดูคลาสสิกดีนะครับนี่ครับโคตรเท่โคตรเท่นะครับเดี๋ยวถอดก่อนแล้วกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้นะครับผมก็จะมีครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ Mark หนึ่งนะครับก็ Mark สอง Mark สาม Mark สี่ Mark ห้ายาวถึงนู่นเลยนะครับก็นะครับมีเยอะมากนะชุดเกราะถือว่า <laughs> เยอะจริงๆนะครับมา Mark หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเอาเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวนะผมหยิบ Mark หนึ่งไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอเคนะครับหยิบไม่ได้เฉยเลยโอเคนะครับหยิบได้แล้วนะครับนี่ครับนี่คือ Mark แรกนะครับที่โทนี่ติดอยู่ในถ้ำนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น Mark หนึ่งเลยนะครับ Mark แรกเลยบินได้ปะเนี่ยโอ้ยบินได้ด้วยบินได้สูงปะผมขอทดสอบแป๊บนึงนะฮะบินสูงนะเนี่ยถือว่าบินได้สูงเลยคุณผู้ชมโอ้เยี่ยมเลยนะครับผมมันก็จะมีนะครับผมแบบพ่นไฟได้นะครับออกมาจากแขนนะครับแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นการเขาเรียกว่ายิงอันนี้มาครับยิงพลังงานออกมาได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองตกดูดิว่ามันจะเป็นท่าไหนนะครับอืมอ๋อตกแบบเป็นท่าธรรมดานะโอเคนะครับนี่ครับ Mark แรกนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับอันนี้ก็เป็นไฟเฉยๆนะครับ Mark แรกมันยังยังไม่มีอะไรเยอะมากมายคุณผู้ชมนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับโคตรเท่เลยนะครับ <laughs> บินท่าแปลกๆ นี่ โอ้ยบินได้โอ้ยบินได้ไวเหมือนกันเนี่ย แต่เหมือนในหนังมันบินได้แค่แป๊บเดียวนะ นี่ท่าซูเปอร์ฮีโร่นะครับผม โอเค นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Mark แรกนะครับนี่ Mark หนึ่งโอเคไป ถอดกันนะครับ เราต้องใส่อันนี้ด้วยนะครับ Arc Reactor นะครับผมถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเรายิงพลังงานไม่ได้คุณผู้ชมต้องใส่ติดไว้ตลอดครับติดไว้ที่หน้าอกนะครับ แล้วก็ผมจะบอกนะครับ ผมทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือว่า นี่ครับโต๊ะคราฟชุดเกราะใช้ไม่ได้เฉยเลยครับทุกคน เออนะครับ คือน่าจะบั๊กเรื่องสักอย่างหนึ่งครับผมก็ไปดูแบบของต่างประเทศมานะครับมีคอมเมนต์บอกว่าเออใช้โต๊ะไม่ได้เหมือนกันนะครับ สงสัยน่าจะบั๊กนะครับอาจจะต้องรอในเวอร์ชันหน้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ถ้ามันไม่บั๊กเนี่ยนะครับเราจะ craft ชุดเกราะยังไงนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะทางหน้าจอผู้ชมดูทางหน้าจอได้เลยนะครับ อันนั้นคือตัวอย่างที่มันไม่บั๊กนะครับแต่ว่าตอนนี้มันบั๊กนะครับใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเอ็ดจุดเก้าสาม นะครับบั๊กนี่เองนะครับ ก็เลย ผมก็เลยแบบเสียดายครับก็เลยมาแบบพามาทัวร์ชุดเกราะแล้วกันนะครับคือว่าตอนนี้ก็ผู้ชมก็สามารถเสกชุดเกราะในโหมดสร้างสรรค์นะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ กันก่อนนะฮะแต่ว่ายัง craft ไม่ได้นะครับผมเออเสียดายมากเลยครับเนี่ยผมก็เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะทุกอย่างมัน craft ได้หมดนะครับ Arc Reactor นี่ craft ได้นะครับเอาไปติดตัวได้เลยนะครับ Mark หนึ่งก็ craft ได้อยู่นะครับ เนี่ยคือมันต้อง craft โต๊ะ โต๊ะอันนี้ครับ Stark Industry นะครับผมมันเป็นโต๊ะเอาไว้ทำชุดเกราะต่างๆนะครับ แต่ว่าบั๊กเฉยเลยนะครับถ้าผมลอง ตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นไปด้านบน โอเคแล้วนี่คือแร่ที่เราเจอได้ตามธรรมชาตินะครับมันก็จะแบบมีแบบสปอนนะครับตามธรรมชาติต่างๆผู้ชมก็เจอได้ครับจะเป็นแร่ไวเบเนียมนะครับผมกับไทเทเนียมนะครับที่เอาไว้สมผสมทำพวกชุดเกราะนั่นเองนะครับ โอเควันนี้ผมก็จะพามาดูพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นเขาเรียกว่า เอ้ผมงงมากเลยมันมัน มันเอาไม่ได้วะทำไมมันเอาเกราะจากนี้ไม่ได้วะผมงงมากเลยต้องทุบออก <laughs> ต้องทุบออก นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่า ชุดแบบ แบบเริ่มต้นนะครับชุดแบบ โทนี่กำลังเริ่มสร้างนะครับ เป็นชุดแบบยังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ แต่ว่าบินได้ด้วยนะชุดนี้ เออเจ๋งมากเลย นะครับ พ่นพลังงานก็ได้ด้วย เฮ้ยโหโคตรแรง แรงจัด นี่ครับ นี่เปิดหน้ากากได้ด้วยเอ้ยชุดนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยเออ จะว่าไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเป็น minigun นะครับมี shotgun ด้วยนะ ถ้าเป็นของเป็น War Machine นะครับ โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เอ๊ะทำไมเอาไม่ได้วะเนี่ยผมงงมากเลย เออต้องคลิกแบบนี้ได้เฉย อันนี้ก็จะเป็น Mark สองนะครับคุณผู้ชม Mark สอง นี่ Mark สองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะยังไม่มีสีนะครับ สำหรับ Mark สองนะครับ เป็นไง โคตรเท่โคตรเท่ อันนี้ก็จะเป็น Mark ที่สองนะคุณผู้ชม บินเลย โว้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  เฮ้ยอะไรอะ พลังงานหมด โว้โว้โว้พลังงานหมด <laughs> อ๋อ Mark สองมันบินได้แค่นิดเดียวนะคุณผู้ชมมันบินสูงแบบกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับโอ้ โอเคนะครับก็ อย่างนี้เห็นเลยนะครับผู้ชมก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับเหมือนแบบอ้างอิงแบบตามความจริงนะครับแต่ผมเอา Arc Elector แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยระหว่างนี้ก็เราผู้ชมก็เสกมาเล่นกับเพื่อนกันก่อนได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยครับมันยังคราฟไม่ได้เนาะก็อาจต้องเสกเล่นกันไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสียดายเลยนะผมอุตส่าห์เตรียมไว้นะครับพอจะลองคราฟดูเอ้า บักเฉยนะครับเออเสียดายมาก โอเคอันนะครับ อันนี้ก็เป็น Mark ที่สามนะครับผู้ชม นี่ครับก็จะคล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้น่าจะบินสูงเลยแหละนะ วิธีบินก็คือกดกระโดดนะครับกดกระโดดแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะกดกดกดชิปนะครับ เขาเรียกว่ากดพุ่งอะครับ โอเคอันนี้ไม่มีเตือนนะ เดี๋ยวผมลองลงดูนะครับ นี่วิธีลงนะฮะ ก็ประมาณนี้ส่วนพวกอาวุธก็คล้ายๆกันเลยครับทุกคน นะครับอาวุธก็คล้ายๆกันเลยนะก็จะ ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ชุดกระเป๋านะครับ ที่ ตอนที่แข่งรถนะครับใครเคยดูบ้าง ลองใส่ดู นี่ นี่ชุดกระเป๋าชุดกระเป๋านะฮะ แต่ว่าเหมือนกันหมดเลยนะครับพวกเอาอาวุธนะครับถอดหน้ากากได้เหมือนกันนะ นี่ก็บินก็ประมาณนี้ มันบินยากนิดนึงนะทุกคนถ้าใครเล่นในมือถือครับ ผมว่าอันนี้มีการเตือนด้วยนะ ไม่รู้ว่าบินได้สูงหรือเปล่า เมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะครับน่าจะบินได้ไม่ไม่เยอะนะครับ อืม ถ้าอันไหนมันขึ้นเตือนแสดงว่าบินได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค นะครับก็จะ มันเหมือนกันเลยนะ นะครับ มาร์คต่อไป เอาเป็นไหนดีนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นมาร์คแบบ เอ่อมาร์คนี้แล้วกันนะคล้ายๆกันนะ เนี่ยมันเอาชุดต้องครบอย่างเดียวเลย ปึ๊บ นี่ เนี่ยคล้ายๆกันเลยทุกคน ถ้าลองใส่ถุงมือได้ปะ อ๋อพอใส่ถุงถุงมือปุ๊บนะครับมันก็จะสามารถแบบ ใช้ missile ได้ด้วย อันนี้เป็น missile หุยแรงนะเนี่ย อันนี้ล่ะ อันนี้เป็น shotgun นะครับ จะติดออกมาแบบ ด้านข้างนะ เอ่อ อันเนี้ย minigun อืม ผมไม่เห็นกระสุนนะ แต่ว่า มี damage นะครับ หุย หุย อันนี้โคตรเจ๋งเลยวะ โอ้โห เสียงดังจัดนะครับ โอเค ติดผมว่าน่าติดได้ทุกตัวเลยนะเสียงดังมากนะครับโอเคมาดูชุดเกราะแบบ แนวสีดำๆบ้างดีกว่า ไม่ค่อยได้เห็นในหนังนะครับอันนี้ นี่โคตรเท่ นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมาย นะฮะแต่ว่า เท่เลยนะ ผมอยากเห็นแบบ โทนี่สตาร์คใช้ชุดเกราะสีดำบ้างนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเลย มา ต้องมีนี่ด้วยพวกอาวงอาวุธนะฮะ เดี๋ยวนะ อันไหนวะเมื่อกี้ อันนี้วะ โอ้ นะครับ มันก็สามารถติดได้นะครับ นี่ โคตรเท่ โคตรเท่ โอเค ให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ คล้ายๆกันเลยนะครับ สองอันนี้นะฮะ แต่ผมอยากจะรู้ว่าอันไหนที่มันรวมกับ Hulk Buster นะ มาดูนี่ครับ นี่ นะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ หรือว่า หรือว่า หรือว่าอันนี้ อืม ไม่น่าใช่นะ ทุกคน ผมเอาลองหักหักบัตเตอร์มาดิ อ๋อ มันใช้ได้เลยเว้ย ทุกคน นี่ครับ มันใช้ได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นมาร์กไหนกันแน่นะครับ แต่คือว่ามันสามารถ เรียก Hulk Buster มาได้เลยนะ เฮ้ย อันนี้ถือว่าดีเลย โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ สมมติเราแบบ บินอยู่ แล้วเราก็จะเรียก Hulk Buster กลางอากาศ เฮ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เจ๋ง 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 นี่ครับ Hulk Buster สามารถต่อยได้ อ๋อ นี่ไง อุ้ย อุ้ย โห ทุบพื้นแบบ โอ้โหโว้เลยอะ โห โอ้ โอ้ สุดยอด เสียดายว่ะ เฮ้ โอ้ โห โคตรเจ๋งอ่ะทุกคน ฮักบัตเตอร์แต่ว่ามันปรับมุมกล้องไม่ได้ทุกคน มันปรับมุมกล้องไม่ได้นะ โอ้โคตรเท่โคตรจ้าบ อ่ะเอาออกเลย โอเคนะครับ คือนั่นแหละนะครับมันใส่กับชุดไหนก็ได้ผมว่านะ อันนี้แบบไม่น่าเกี่ยวนะครับเราอะไรเต็มไปตัวผมไปหมดเลยวะเนี่ย ดินเมื่อดินกับหินเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์เคลียร์ของเคลียร์ของก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคน หลักๆก็เหมือนเหมือนกันเลยครับชุดเกราะไม่น่ามีอะไรแบบเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็น Mark สี่สิบเก้านะฮะ Mark สี่สิบเก้า นี่อันนี้ก็เริ่มมีอะไรเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ นี่ครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของแบบ เมียโทนี่สตาร์ค โอ้ อุ้ยพื้นพังเลยเหรอถ้าแบบโดนพวกม็อบ อุ้ยโคตรแรง อืมแรงจัดแรงจัด โอเคนี่ถือว่าเจ๋งนะอันนี้ผมชอบเลย <laughs> นะ ผมชอบเลย โอเคแล้วก็มาดูนี่ครับ Mark ห้าสิบนะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ทุบต้องทุบ นี่ครับ Mark ห้าสิบนะฮะ ลองดูว่าเป็นไง นี่นะฮะก็จะเป็นแบบชุดแบบ นาโนเทคโนโลยีนะครับนี่ครับ ก็จะมีแบบ อาวุธเพิ่มมาด้วยนะครับ โอ้โหบินไวมากบินไวมาก แต่ว่าเหมือนมันจะมุดเหมือนมันจะบูทได้ครับแบบ เขาบอกว่าต้องหันแบบ ถ้าได้เจ็ดสิบองศาเจ็ดสิบห้าองศา มันจะแบบ บูทได้ อ๋อนี่ไงได้แล้ว โอเคนะครับนี่ครับการบูทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยชิบหายแล้วมันเตือนอะไรไม่รู้นะครับบินสูงเกินนะ <laughs> บินสูงเกิน กลับกลับกลับ เอาแล้วคือผมผมหลงทางครับตรงนี้ ผมบินมาไกลเกินผมหลงทางฮะ <laughs> หลงทางหลงทาง เอ้ยทันด้วยครับตกไม่ตาย แต่ว่าตอนนี้ผมต้องตายแล้วล่ะผมหลงทางครับผม <laughs> หลงทาง โอเค ไปครับกลับก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้อันนี้มันหลุดนะฮะ อ่าอันนี้ได้เป็นฟาร์มัสไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนฟาร์มัสนะครับแล้วก็อันนี้ได้เป็นในในในซีรีส์นะครับซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะครับแล้วก็นี้ใน ในอนิเมะนะครับในแบบแอนิเมชันในในการ์ตูนนะครับจะเดี๋ยวผมโชว์ไปหน้าคลิปนะครับ ก็ ดูนี่ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผม บินผ่านนะครับ ถ้าเราบินผ่านเนี่ยนะครับพวกที่เราวางไว้เนี่ยครับมันก็จะหายได้ด้วยนะทุกคนเออนะครับ ฟาร์มัสไอรอนแมน เอ้าเราไม่มี Arc Reactor นะครับแต่ว่า มันเหมือนกันเลยนะทุกคนฟาร์มัสไอรอนแมนจะไม่มี อะไรเพิ่มเติมนะทุกคน ครับพวกอาวุธนะครับก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับ ตาดูแบบแดงๆนะอันนี้ <laughs> ตาดูแดงๆนะน่ากลัวจัด นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้ทุกคนนะครับคือ มันบั๊กอะทุกคนตอนแรกว่าจะแบบมาคราฟให้ดูแล้วนะครับแต่ว่ามันบั๊กนะตอนนี้ก็คือ เสกนะครับทุกคน เสกเล่นกันไปก่อนนะ นะครับในโหมด Creative นะครับ เสกแล้วก็ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดกันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน มันบั๊กนะผมเสียดายมากเลยนะ เอาจริงๆนะเสียโคตรเสียดายเลยนะครับ อ่ะผมอยากจะรู้ว่า ผมจะใส่ชุดเกราะไหนก็ได้หรือเปล่านะครับถ้าจะเรียก Hulkbuster อ่าลองมาร์คนี่กัน โอ้ยผมยังไม่ใช้นี่เลย ลืมให้ดูเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยแรงนะเนี่ย นะครับแล้วมันก็จะใส่อันนี้ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับนี่ครับ ใส่ไปดิ นี่มันก็จะมีเพิ่มมานะครับ เป็นมีดดาบมีด นี่ครับจะเป็นแขนเท่ๆแบบนี้เลย เฮ้ อันนี้เป็นค้อนนะ เอาไว้ทุบ โอเค ผมจะรู้ว่าเราจะเรียก Hulkbuster ได้ได้ไหมนะครับ Mark ห้าสิบ แต่ว่าจะมีไอ Iron Legion ด้วยนะครับ แต่ว่ามันบั๊กใช้ไม่ได้นะ ผมลองแล้วนะ เสียดาย เสียดาย อ๋อ เรียกได้ครับทุกคน เรียกได้ทุกตัวนะ นี่ครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ทุกคนนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ก็วันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ